เรื่องวุ่นๆของการอายัดบัญชีนะครับ แล้วปรากฏว่ามีพ่อค้าแม่ค้าหลายคนโดนหางเลขไปด้วย ล่าสุดวันนี้ 14 กันยายน 68 ทางกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ DE ก็โพสต์บอกนะครับ มาตรการป้องกันอาชญากรรมออนไลน์กำหนดระงับบัญชีต้องสงสัยชั่วคราวเพื่อตรวจสอบ โดยใช้แนวทางนี้มาระยะหนึ่งแล้ว ซึ่งสามารถช่วยปิดกั้นเงินผิดกฎหมายได้ แต่กรณีนี้หากกระทบกับผู้ที่ไม่เกี่ยวข้อง ท่านสามารถสอบถามข้อมูลกระบวนการการขอยกเลิกการถอนอายัดได้ สายด่วนศูนย์ AOC หมายเลข 1441 กด 2 นะครับ ปรากฏว่าหลายคนโทรเข้าไปเหมือนกันฮะ แล้วทีนี้รอสายนานมากนะครับ 10 นาทีแล้วก็ยังไม่ได้คุย โดยปลายสายก็บอกว่าขณะนี้มีผู้มาใช้บริการเต็มทุกคู่สายนะครับ ขณะเดียวกันทางแบงก์ชาติธนาคารแห่งประเทศไทย วันนี้ 14 กันยายน 68 เรียกประชุมด่วนกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อปรับปรุงแนวทางการอายัดบัญชี และกระบวนการปลดอายัดนะครับ เดี๋ยวรอบทสรุปจากการประชุมครับ ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนแนวทางอย่างไร ว่าแต่ว่ามีพ่อแม่พี่น้องท่านไหนบ้างไหมที่โดนอายัดบัญชีไป โดยที่ท่านไม่ได้เกี่ยวข้องกับขบวนการบัญชีม้าเลย แล้วกว่าจะสามารถปลดการอายัดได้ใช้เวลายาวนานขนาดไหน รวมถึงเอกสารที่ใช้ด้วยว่าเยอะขนาดไหนนะครับ